Omnispråk.
ควบคุมภาษา
Språkbeherskelse.
แอปเปิลมักถูกนำไปใช้ในการอบขนมหวานที่อร่อย เช่นแอปเปิลครัมเบิลหรือพาย แอปเปิลมักถูกนำไปใช้ในการอบขนมหวานที่อร่อย เช่นแอปเปิลครัมเบิลหรือพาย กล้วยเป็นส่วนผสมพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมสำหรับสมูทตี้ โดยให้ความหวานและความครีมมี่อย่างธรรมชาติ กล้วยเป็นส่วนผสมพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมสำหรับสมูทตี้ โดยให้ความหวานและความครีมมี่อย่างธรรมชาติ องุ่นเคยถูกเก็บเกี่ยว และนำไปทำเป็นไวน์ โดยอารยธรรมโบราณหลายพันปีที่แล้ว องุ่นเคยถูกเก็บเกี่ยว และนำไปทำเป็นไวน์ โดยอารยธรรมโบราณหลายพันปีที่แล้ว สตรอเบอรี่จะเข้าฤดูกาลใหม่ เร็วๆนี้ ทำให้เหมาะสำหรับปิกนิกในฤดูร้อน สตรอเบอรี่จะเข้าฤดูกาลใหม่ เร็วๆนี้ ทำให้เหมาะสำหรับปิกนิกในฤดูร้อน หากคุณต้องการของว่างที่มีประโยชน์ส้มเป็นตัวเลือกที่ดี เนื่องจากมีวิตามินซีเป็นปริมาณมาก หากคุณต้องการของว่างที่มีประโยชน์ส้มเป็นตัวเลือกที่ดี เนื่องจากมีวิตามินซีเป็นปริมาณมาก มักใช้เลมอนเพื่อเพิ่มรสชาติสดชื่น และเปรี้ยวให้กับอาหารและเครื่องดื่ม มักใช้เลมอนเพื่อเพิ่มรสชาติสดชื่น และเปรี้ยวให้กับอาหารและเครื่องดื่ม บลูเบอร์รี่ถูกแช่แข็งเพื่อคงความสดชื่นสำหรับการนำไปใส่สมูทตี้และการอบ บลูเบอร์รี่ถูกแช่แข็งเพื่อคงความสดชื่นสำหรับการนำไปใส่สมูทตี้และการอบ ราสเบอร์รี่จะถูกเก็บจากพุ่มตอนที่สุกและหวานอย่างสมบูรณ์ ราสเบอร์รี่จะถูกเก็บจากพุ่มตอนที่สุกและหวานอย่างสมบูรณ์ เชอร์รี่เป็นผลไม้ที่ฉันชอบมากที่สุดตั้งแต่เด็กและฉันยังคงรักมันจนถึงตอนนี้ เชอร์รี่เป็นผลไม้ที่ฉันชอบมากที่สุดตั้งแต่เด็กและฉันยังคงรักมันจนถึงตอนนี้ เมื่อสับปะรดถูกย่างมันจะสร้างรสชาติคาราเมลที่อร่อย เมื่อสับปะรดถูกย่างมันจะสร้างรสชาติคาราเมลที่อร่อย แตงโมมักถูกเพลิดเพลินในช่วงฤดูร้อน เนื่องจากมีความสดชื่นและช่วยบำรุงร่างกาย แตงโมมักถูกเพลิดเพลินในช่วงฤดูร้อน เนื่องจากมีความสดชื่นและช่วยบำรุงร่างกาย พีชเคยถูกนำไปใส่ในขนมหวานหลายชนิดเช่นคอบเบิล ทาร์ต และไอศกรีม พีชเคยถูกนำไปใส่ในขนมหวานหลายชนิดเช่นคอบเบิล ทาร์ต และไอศกรีม กีวีบางครั้งถูกเติมในสลัดผลไม้เพื่อสีเขียวที่สดใสและรสชาติเปรี้ยว กีวีบางครั้งถูกเติมในสลัดผลไม้เพื่อสีเขียวที่สดใสและรสชาติเปรี้ยว บรอกโคลีเป็นผักที่มีประโยชน์สามารถนึ่งย่างหรือผัด บรอกโคลีเป็นผักที่มีประโยชน์สามารถนึ่งย่างหรือผัด ผักขมถูกผัดกับกระเทียมและน้ำมันมะกอกเพื่อทำเป็นเครื่องเคียงที่อร่อย ผักขมถูกผัดกับกระเทียมและน้ำมันมะกอกเพื่อทำเป็นเครื่องเคียงที่อร่อย
พริกขี้หนูมักถูกยัดไส้ด้วยข้าวหมูหรือผักอื่นๆแล้วนำไปอบในเตาอบ พริกขี้หนูมักถูกยัดไส้ด้วยข้าวหมูหรือผักอื่นๆแล้วนำไปอบในเตาอบ มะม่วงไม่เพียงแต่อร่อยเมื่อกินเป็นตัวเดี่ยวยังเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมในซัลซ่าและสมูทตี้ มะม่วงไม่เพียงแต่อร่อยเมื่อกินเป็นตัวเดี่ยวยังเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมในซัลซ่าและสมูทตี้ หากคุณต้องการทำสลัดสีสันลองเพิ่มแครอทขูดเพื่อเพิ่มความกรอบและความหวาน หากคุณต้องการทำสลัดสีสันลองเพิ่มแครอทขูดเพื่อเพิ่มความกรอบและความหวาน ถั่วลูกเก่าเคยไม่ได้รับความนิยมจากหลายคน แต่ได้เป็นที่นิยมในปัจจุบัน ถั่วลูกเก่าเคยไม่ได้รับความนิยมจากหลายคน แต่ได้เป็นที่นิยมในปัจจุบัน กระเทียมเป็นส่วนผสมที่สำคัญในอาหารหลายชนิดเพิ่มความหอมและรสชาติให้กับอาหาร กระเทียมเป็นส่วนผสมที่สำคัญในอาหารหลายชนิดเพิ่มความหอมและรสชาติให้กับอาหาร มันฝรั่งเป็นอาหารที่หลากหลายสามารถเตรียมให้เสร็จสมบูรณ์ในหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการอบหรือทอด มันฝรั่งเป็นอาหารที่หลากหลายสามารถเตรียมให้เสร็จสมบูรณ์ในหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการอบหรือทอด หม้อข้าวโพดหวานมักถูกเพลิดเพลินในงานบาร์บีคิวไม่ว่าจะกินเป็นซี่โครงหรือผสมกับสลัด หม้อข้าวโพดหวานมักถูกเพลิดเพลินในงานบาร์บีคิวไม่ว่าจะกินเป็นซี่โครงหรือผสมกับสลัด ดำพันมะเขือเทศอร่อยเมื่อนำไปทำเป็นพาย ครัมเบิล และแยมโดยบ่อยครั้งจะผสมกับแอปเปิล ดำพันมะเขือเทศอร่อยเมื่อนำไปทำเป็นพาย ครัมเบิล และแยมโดยบ่อยครั้งจะผสมกับแอปเปิล มะเขือยาวเริ่มปลูกครั้งแรกในอินเดียโบราณและยังได้รับความนิยมในอาหารอินเดียในปัจจุบัน มะเขือยาวเริ่มปลูกครั้งแรกในอินเดียโบราณและยังได้รับความนิยมในอาหารอินเดียในปัจจุบัน แตงกวาเป็นส่วนผสมที่ช่วยให้สดชื่นในสลัด แซนด์วิช และแม้กระทั่งซุปเย็น แตงกวาเป็นส่วนผสมที่ช่วยให้สดชื่นในสลัด แซนด์วิช และแม้กระทั่งซุปเย็น โหระพามักใช้ในการทำอาหารอิตาลีเช่นในเมนูเพสโต้หรือโรยบนพิซซ่ามาการิต้า โหระพามักใช้ในการทำอาหารอิตาลีเช่นในเมนูเพสโต้หรือโรยบนพิซซ่ามาการิต้า มะเขือเทศเชอร์สามารถอบในเตาอบพร้อมน้ำมันมะกอกและสมุนไพรเพื่อทำเป็นเครื่องเคียงที่ง่ายแต่รสชาติอร่อย มะเขือเทศเชอร์สามารถอบในเตาอบพร้อมน้ำมันมะกอกและสมุนไพรเพื่อทำเป็นเครื่องเคียงที่ง่ายแต่รสชาติอร่อย ลูกแพรถูกต้มในไวน์แดงทำให้เกิดของหวานที่หรูหราและสง่างาม ลูกแพรถูกต้มในไวน์แดงทำให้เกิดของหวานที่หรูหราและสง่างาม ขึ้นฉ่ายเป็นของว่างที่มีแคลอรี่ต่ำและเข้ากันได้ดีกับของแช่เช่นฮัมมูสหรือชีสครีม ขึ้นฉ่ายเป็นของว่างที่มีแคลอรี่ต่ำและเข้ากันได้ดีกับของแช่เช่นฮัมมูสหรือชีสครีม หน่อไม้เป็นผักช่วงใบไม้ผลิที่อร่อยสามารถทานได้หลายวิธีไม่ว่าจะย่างนึ่งหรืออบ หน่อไม้เป็นผักช่วงใบไม้ผลิที่อร่อยสามารถทานได้หลายวิธีไม่ว่าจะย่างนึ่งหรืออบ